เลาาซนวิโ,โค,ค่ะซึ่งก็เป็นเกิกับพวกเรามากๆแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่พวกเราได้เข้ามาโชว์ในฐานะวงจีนีซ์เลยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสำหรับวันนี้กันนะคะ the hottest months during the whole year in Thailand and so i can feel the temperature also inside so i was like really hot inside and i wanted to like share the energy ที่นี่เขาจัดงานดีมากๆค่ะแล้วก็พยายามที่จะมอบความสุดให้กับทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร่วมงานสนุกๆกันที่สยามพารากอนในทุกๆปีเลยนะคะโอเค so uh, this is the first time for me to enjoy the s o n g k a n Festival and also with the special experience is like uh, performance on the stage on uh, Siam Paragon I feel so excited and so memorable and I heard that this festival is like uh, Festival, water festival for every Thailand people to enjoy and have fun. So, guys, if you want to have more fun and enjoy more, just please come to Siam Paragon and to have more fun and enjoy it. Thank you! Woo! a month to prepare for this so I hope you guys can like show uh, yeah. yeah. ะะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยพวกเราก็กำลังเตรียมทำมินิอัลบั้มแล้วก็หลังจากมินิอัลบั้มแรกของพวกเราล่อยนะคะก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนติดตามชมก็อย่าลืมติดตามชมรวมถึงเพลงลัคกี้เดลนะคะที่เราได้โชว์ที่นี่เป็นที่แรกนะคะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยว่าจะมีอะไรหลังจากนี้ไหมค่ะแล้วก็สามารถติดตามพวกเราจีนินะคะได้ทุก o f ฟ i c i a l Social Media เียเลยค่ะ g n นิส f อฟฟ i เชค่ะ Okay, so three, two, one. So, you we are G's. G's. Happy song.